สวัสดีชาวมายาทีทุกท่านครับสำหรับวันนี้ผมก็มา ตามนัดนะครับ นั่นก็คือมารีวิวเจ้า Wiko Ridge Fab สี่ จี นะครับ ก็หลังจากผมใช้มาประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณ หกเจ็ด วันอาทิตย์หนึ่งอะนะตีไปอาทิตย์หนึ่งก็เดี๋ยวเรามาดู ภายนอกนะครับ แล้วก็ การใส่ซิมการ์ดอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ใส่เต็ม limit ของมันเลยก็คือใส่สองซิมการ์ดแล้วพร้อม micro SD นั่นเองนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างสำหรับ Wiko Ridge Fab สี่ จี นะครับ ครับก็สำหรับ Wiko Ridge Fab สี่ จี นะครับก็มีขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่สเปคกันก่อนเนาะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็ความละเอียดคือ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ มาพร้อม Corning Gorilla Glass สาม นะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู เป็น Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ Quad Core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ROM สิบหก กิก แรม สอง กิก นะครับ รองรับ microSD สูงสุด หกสิบสี่ กิก นะครับ มาพร้อม Bluetooth สี่จุดศูนย์ นะครับ อ่าส่วนกล้องนะครับ กล้องด้านหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลชนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็กล้องหน้าขนาด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ เป็นแบบอ่า auto focus นะครับ ไม่ได้ไม่เป็นแบบ fix focus นะครับ ถ่ายวิดีโอได้อ่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เช่นเดียวกันนะครับ แบตเตอรี่ให้มา สองพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็เคยให้ดูตอน unbox ไปแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง โอเค มาดูด้านหน้า ด้านหน้าก็มีหน้าจอขนาด ห้าจุด ห้า นิ้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ พร้อมกันรอย แต่นี่ผมติดฟิล์มไปแล้วนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Wiko ตรงนี้นะครับ มีช่องหูฟังช่องลำโพงสนทนานะครับ แล้วก็กล้อง ห้าล้านพิกเซลนะครับ ข้างเครื่องก็เป็นขอบอลูมิเนียมนะครับ เป็นสีส้มนะครับ เครื่องที่ผมใช้อยู่เป็นสีส้มนะครับ พร้อมปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่ม volume rocker นะครับ ฝั่งขวามือก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนแถบอลูมิเนียมจะมีสองฝั่งครับ หนึ่งและสองนะครับ ด้านล่างไม่มีอะไร ด้านล่างนะครับจะเป็นพอร์ตชาร์จไฟนะครับ จะเห็นไหมว่า นะครับนี่นะครับพอร์ตชาร์จไฟ แล้วก็มีลำโพงหลักของตัวเครื่องนะครับ เสียงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ แล้วก็มีช่อง สามจุดห้า นะครับ อยู่ตรงนี้ ด้านบน โอเค อย่างที่บอกไป วิธีแกะฝาหลังนะครับ จะอยู่ด้านใต้เครื่องตรงนี้นะครับ ก็เอานิ้วงัดได้เลย นะครับ งัดออกมาเลย ฟึบ นะครับ แบตเตอรี่ก็เขียนว่า Wiko นะครับ ดับเบิลยู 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 วี โก โมบาย ดอท คอม นะครับ Memory ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ซิมหนึ่งซิมสองใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าว่าซิมหนึ่งจะเป็น สามจี นะครับ ส่วนซิมสองจะเป็น G อ่า จี เอส เอ็ม นะครับ ไม่สามารถสลับกันได้นะครับผม ด้านหลังฝาตัวเครื่องก็เป็นอย่างนี้ สามารถหักงอได้เหมือนของแบรนด์เกาหลีหนึ่งแบรนด์นะครับ ฝาเนื้อหลังก็เป็นเนื้อทรายเหมือน OnePlus One นะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว นะครับ วิธีใส่ฝาก็กดเข้าไปตามปกติ เรามาดูหน้าจอหลักของเครื่องนะอันนี้คือหน้าจอ lock screen นะครับ เดี๋ยวโฟกัสหน่อยนึง ปึ๊บ นะครับ โอเคมาละ นะครับ หน้าจอ Lock Screen ก็ล็อกเลยฟึบนะครับ อย่างที่เห็นจะมี มีเลื่อนไปโทรศัพท์เข้ากล้องนะครับ แล้วก็จะมีสไลด์เพื่อเข้า Google Now นะครับ ก็สั่งกันได้เลยนะครับ โอเค Google what the weather today อ่ะ ก็เสียงนะครับยามนี้เลยนะครับเรื่องเสียง โอเคนะครับ ก็มีบอกได้นะครับ โฮมมานะครับ หรือว่า จะ unlock อย่างนี้ก็ได้นะครับ มีนาฬิกานะ มี toggle แล้วก็มีสามารถทุกอย่างจะอยู่ในหน้าเดียวกันหมดนะครับ เหมือน ของฝั่ง iOS นะครับ ก็คือมีหน้าจอเดียวไม่มี App Drawer นะครับ โอเค มาดูเมนูการโทรนะ เมนูการโทรก็จะเป็นอย่างเช่นนี้นะครับ มีกดเบอร์กดอะไรได้นะครับ มีกดเลือกซิมหนึ่งซิมสองนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ นะครับ ส่วน Message ก็ปกติครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้าน Setting นะครับ Notification Bar ก็จะเป็นแบบเหมือน Android มาตรฐานนะครับ จริงๆมันเหมือน Pure Android นะครับ แล้วก็จะมีการบอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า เอ ไอ เอส สามจี ดี แท็ก สองจี อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนซิมหนึ่งผมใส่เป็น เอ ไอ เอส ก็จะขึ้น เอ ไอ เอส นะครับ ส่วน ดี แท็ก ขึ้น สองจี เพราะว่าผมไม่ได้เปิด Data ไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมือน Setting ต่างๆนะครับ ก็มี มาตรฐานของ Android นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ Setting นะครับ Setting ก็ไม่ได้แตกต่างจากฝั่ง Android แบรนด์อื่นทั่วๆไปนะครับ ก็เหมือน Pure Android แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไอคอนด้านนี้นิดหน่อยนะครับ คือเปลี่ยนแปลงให้เป็นดูเป็นเอกลักษณ์นิดนึงนะครับ ที่เปลี่ยนที่ดูโดดเด่นก็จะมี Dual SIM Card มีการ Setting ต่างๆนะครับ มี Voice Messaging มี Data นะครับ สามารถเลือกว่าเปิดซิมหนึ่งถึงซิมสองนะครับ สามารถเลือกเปิดได้ด้วยตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะมีเรื่อง Sound นะครับ ก็จะมีมีการเซต เวลาเรากดปุ่มโทรอ่าพวก Dial Phone นะครับ แบบกด ศูนย์ แปด ห้า อะไรเงี้ย จะมีเสียงการ กด อ่า touch แล้วจะมีเสียงตรงที่เรา touch การ มีเสียงตอนล็อก เสียงตอนปลดล็อก ตอนปิดดับเครื่องนะครับ แล้วก็ตอนมีการสั่นเมื่อเราสัมผัสก็สามารถปิดได้เปิดได้นะครับ ส่วนหน้าจอก็จะมีการตั้ง brightness นะครับ คือการความสว่างหน้าจอเป็น auto screen นะครับ ก็จะมีแบบ standard แล้วก็มีแบบ vivid นะครับ ก็คือความเข้มของหน้าจอนั่นเอง นะครับ มี wallpaper การเซตตั้ง wallpaper auto rotate sleep นะครับ สามสิบ นาทีหรืออะไรเข้าไป daydream นะครับ มี font size มี small นะมี small มี medium อ่า large huge นะครับ มีการ cast หน้าจอก็คือการใช้ Chromecast นั่นเองนะครับ ส่วน storage นะครับที่มีมาให้จริงๆ มันจะเหลืออยู่สิบ นะครับ สิบสอง กิกนะครับ แล้วก็มีการเซตตั้ง มีการเรียกดูได้นะครับ ตอนนี้ก็คือ total สิบสองจุดหนึ่ง กิกะไบต์นะครับ ก็มีการใช้งานไปแล้วอะไรก็ว่าไปนะครับ อย่างนี้ แบตเตอรี่นะครับก็จากที่ลองใช้มา หนึ่ง วันเต็มๆ ใช้ได้ครับ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ถือว่า Wiko ได้จัดการเรื่องระบบ การจัด การใช้พลังงานได้ดีมากนะครับ ก็ถือว่าโอเค ตอนนี้ผมก็ใช้ไป สิบหก ชั่วโมงแปดนาที ห้าสิบเอ็ด วินาทีไปแล้วเนาะ ตามนี้แล้วกัน แบตตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าอยู่ได้นานนะครับ อันนี้ผมอยู่ตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งก็ถอดสายชาร์จตอน แปดโมงก็อยู่ถึงเนี้ย นี่คือตอนนี้คือเที่ยงคืนนะ เวลาที่เราถ่ายทำกันอยู่ นะครับ ระบบ Security ก็มีพวก Slide Lock Face Unlock ตามมาตรฐาน Android นะครับ Language นะภาษาก็ มีให้เลือกเยอะมากมายนะ มีภาษาลาว ภาษา พวกนะครับเมียนมาพวกนี้เยอะนะครับ เยอะมาก การ setting พวกคีย์บอร์ดจะมีของ TouchPal มาให้นะครับ คือ bundle มาให้เลย แล้วก็ setting มาเลย แต่ผม ชอบใช้เป็นของ Pure Google มากกว่าก็เลยปิดไปนะครับ การ Backup Reset นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ Account ต่างๆ ด้าน Attribution นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เรามาดูที่ About Phone นะครับ ก็จะเป็น Android สี่จุดสี่ KitKat นะครับนี่ KitKat แน่นอนนะครับ นี่นะครับ Android สี่จุดสี่ KitKat แน่นอน โอเค นะครับ Read Fab สี่ จี แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วน อของ Music นะครับ Music ของ Wiko นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอเปิดสักหนึ่งเพลงนะครับ เดี๋ยวเราเรื่องเสียงแล้วก็ภาพเดี๋ยวเราไปเซตไปดูตรง YouTube ดีกว่าเนาะโอเค อันนี้คือเมนูเพลงนะครับ ก็จะมีการเซตพวก Equalizer นะครับ More Sound Effect นะครับ จะมีการเซต Equalizer นะ มี Custom Electronic Rock Pop Jazz มาตรฐานครับ แต่ผมปิดไว้ดีกว่านะครับ ไม่ไม่ค่อย คือเสียงการ setting ไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยชอบตรงนี้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ทุกรุ่นนะไม่ไม่ไม่ใช่เพราะ Wiko นะครับ คือผมไม่ค่อยชอบเซต Equalizer อยู่แล้ว ชอบใช้อ่าจาก ชิปเลยนะครับ ก็จะมี Calendar นะครับ มีวิดีโอไม่มีอะไรเลย เอฟ เอ็ม Radio ก็มีนะครับ แต่ต้องต่อหูฟังนะครับ ก็ใส่หูฟังเข้าไป Gallery นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูคุณภาพภาพก่อนเนาะ Gallery นี่นะครับคือคุณภาพภาพนะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ เพิ่งถ่ายเมื่อกี้นี้ แล้วก็มี Email People Play Store นะครับ แล้วก็มีการ Tool ต่างๆ โปรแกรมที่ bundle มาให้มี Norton Mobile มาให้ด้วย แล้วก็มี Keymaster มาให้นะครับ แล้วก็มีตัว TouchPal มาให้ นะครับ ก็ bundle มาให้ถือว่าครบถ้วนนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็ลงเพิ่ม นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต boost นิดนึงนะครับ เรามาดูที่ AnTuTu Benchmark ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามา test benchmark กันสักนิดหน่อยนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งโอเค Test นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ Screen Test กันก่อนนะครับ ดูที่ แอล ซี ดี Test นะครับ ก็สี ถือว่าสดใสใช้ได้นะครับ มี Grayscale นะครับ นะครับ ก็มีการ Test Grayscale ก็ถือว่าการทำงานเรื่องสีถือว่าใช้ได้นะครับ Color Bar Test นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มาดู Multitask Test กันบ้างนะครับ ว่าใช้ได้กี่จุด มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าจุด หก หก ไม่ได้แล้วนะครับ สองจุดก็สบายสบายนะครับ สามจุดก็เฉยๆ สี่จุดนะครับ ห้าจุดก็ลื่นๆครับ ใช้ได้ปกติ โอเค มาดูวิดีโอ test กันดีกว่า อ๋อ ต้องแอดโหลดเพิ่มเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามากด test กันเลยนะครับโอเคครับ ก็ผลการ test ออกมาก็คือ สองหมื่นห้าร้อยสี่ คะแนนนะครับ ก็เป็นรอง Zenfone ห้า นิดหน่อยนะครับ อันดับหนึ่งยังเป็น Meizu เอ็ม เอ็กซ์ สี่ นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะนะครับ อันนี้ก็คือ AnTuTu Benchmark นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูสเปคเต็มๆกันอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ รองรองรับ สี่จี นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เรามาดูเซนเซอร์กันดีกว่า เซนเซอร์ก็มี Light Sensor มี Proximity มี อ่า G Sensor นะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู Quadrant อีกสักหนึ่งตัวเนาะ ก็ run full ไปเลยครับก็คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คะแนนนะครับสำหรับ Quadrant Benchmark นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเกมสักหนึ่งเกมแล้วก็ดูวิดีโอกัน แล้วก็เดี๋ยวจบการรีวิวเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นเกม Runbot นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูเกม สามดี จะเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็นี่เพิ่งโหลดมายังไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอเค ขอลดเสียงหน่อยนึง เสียงจะไปให้ตอนวิดีโอนะครับ ปิดท้ายก็ลื่นดีนะครับสำหรับเกม สามดี นะครับเกมก็ประมาณนี้กันไปเนาะ ไม่เล่นเยอะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดู YouTube กันดีกว่านะครับก็เดี๋ยว เอาเป็นคลิปของเราเนี่ยแหละนะครับเพื่อไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย นะครับก็ มาดู ที่เป็น นะ สุดยอดสมาร์ทโฟนแล้วกันเนาะ โอเค
Doing things like climbing stairs.
Camera. So we feel a responsibility to continue improving the experience of taking photos and making videos with iPhone six. The eight megapixel iSight camera has a new sensor featuring focus pixels, which provide a better, faster focus.
ครับก็สำหรับวิดีโอก็มีประมาณนี้เนาะ ไม่เอานานมากครับก็เดี๋ยวมาสรุปกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับก็สำหรับ Wiko Ridge Fab สี่ จี นะครับก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนตัวหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับโดย สโลแกนอย่างที่บอกไปเขาเรียกว่า Game Changer นะครับสำหรับ Wiko Ridge Fab สี่ จี ตัวนี้ ก็สำหรับใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้นะครับแต่อาจจะหาซื้อยากหน่อย ก็ในนี้ที่ผมหาซื้อมาในพัทยาก็หายากนะครับของหมดไวมากของมาแป๊บๆก็หมดแล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับสมาร์ทโฟนที่ราคาไม่ถึงหมื่นแล้วก็สเปคขนาดนี้นะครับก็ท่านใดท่านใดสนใจก็สามารถหาซื้อได้ทุกวันอ่าได้แล้วนะครับส่วนเคสก็ Wiko การันตีมาว่าเข้าอ่าสิ้นเดือนนี้แน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้พวกผมแล้วก็ทีมงาน วี ไอ ที ก็ต้องขอลากันก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ